สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา แกะกล่องเครื่องดูดฝุ่นนะครับ สั่งมาจากแอปสีส้ม ราคา 200 บาท นะถ้าจะไม่ผิดนะครับรวมส่งแล้วนะครับอันนี้ผมใช้โค้ดนะแล้วก็เลยได้มาในราคานี้ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับ แกะกล่องดูอุปกรณ์ด้านในว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีรถแล้วต้องมีเครื่องดูดฝุ่นนะครับ นี่อุปกรณ์ มี ให้มา นี่หนึ่งเลยครับสายดูด นะครับสายต่อดูดบริเวณซอกต่างๆนี่ตัวนี้ครับใช้ดีมาก อ้าวก่อนอื่นบอกเลยครับผมเคยซื้อมาใช้ละ อันหนึ่งนะครับแรงใช้ได้เลยครับเวลาดูดเบาะเนี่ย ดูดได้ดีเลยครับฝุ่นที่ในซอกเบาะเดี๋ยวผมจะดูดให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวจะ พาไปชมเลย อันนี้ก็เป็น แปรงมีแปรงด้วย นี่ก็เป็นนี่ครับ เป็นตัวต่อ เนาะ โอเค นี่คือ เครื่องดูดฝุ่น นี่โอเคครับ ทุกคนตรงนี้ก็จะแกะถอดออกได้นะครับเวลาเรากดตรงนี้ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เวลาเรากดแล้วก็ ถอดออกมาครับถอดออกมาตรงนี้นะ แป๊บนึงครับ ใส่กล่องเขา นี่เวลาถอดออกมานี่เมื่อกี้ใส่กล่องหลุดไปแล้วใส่กล่องก็จะอยู่ด้านในแบบนี้ นี่ เวลาเราดูดแล้วก็ ฝุ่นก็จะเกาะอยู่บริเวณนี้แล้วก็ออกมาเคาะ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 นะครับ โอเค โดย รวมแล้วมีประมาณนี้ หัวต่อก็เป็นหัวต่อที่เชื่อมกับ ช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับในกล่องนี้ก็เป็นคู่มือ โอเคครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองดูดกันดูเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้อาจจะมีเสียงรถ เข้าในวิดีโอหน่อยนะครับเพราะว่า เวลาเราดูดฝุ่นเนี่ยผม โดยส่วนตัวของผมนะครับผมจะสตาร์ทรถไว้นะครับเพื่อให้มีไฟเลี้ยงกับแบตเนาะโอเคเดี๋ยว เราเสียบกันไปเลย ลองทดสอบหน่อยครับ โอเคนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูซอกนี้นะครับเราจะดูให้ดู นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ นะครับซอกตามตะเข็บต่างๆเนี่ย ครับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เอาอยู่นะครับนี่ ลองไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับ มาดูต่อกันที่พรมด้านล่างนะครับทุกคน โอเคครับ ก็จะสะอาดขึ้นมาบ้างนะครับผม นะครับอาจจะไม่ดูดแรงเท่าเครื่องใหญ่ๆนะครับแต่ก็ สามารถที่จะพกพาไปไหนได้สะดวกเลยนะครับ ครับทุกคนหลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับผมมีข้อแนะนำเลยก็คือ เนี่ย เครื่องเจ้าตัวนี้นะครับ ใบพัดพัดลมเนี่ยเขาจะเล็กหน่อยนะเวลาเราดูดเนี่ย เราไม่ควรเอาตรงนี้นะครับตรงปลายเนี่ยนะ ไปคาไว้กับพรมเบาะอะไรนานๆนะครับเพราะว่า ใบพัดจะทำงานหนักใบพัดอาจจะหักได้ นะครับ แล้วก็ ตอนเราดูดทั้งคันอย่างเช่นรถเก๋งหรือรถกระบะ4ประตูเนี่ยนะผมแนะนำเลยจะให้ดีนะครับ ฝั่งหนึ่งดูดฝั่งหนึ่งเสร็จพักสักนาที2นาทีก่อน นะครับแล้วก็ค่อยไปดูดอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่า เจ้าตัวหัวตรงนี้นะครับ จะร้อนแล้วก็สายไฟก็จะร้อนมากนะครับเวลาเรา ดูดทั้งคันพร้อมกันทีเดียวเนี่ยอาจจะ เครื่องอาจจะช็อตนะครับหรือว่าสายไฟตรงนี้เนี่ยอาจจะละลายได้นะครับอันนี้คือความรู้สึกของผมนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านใน ที่เราดูดออกไปนะครับว่า เป็นยังไง โอเคผมขอโทษนะครับทุลักทุเลหน่อยเพราะถ่าย มือเดียวเมื่อกี้ที่ผมบอกใช่ไหมครับที่เจ้าตัว กรองนี่ถอดออกมาครับนี่ครับฝุ่น ที่ เราดูดเข้าไปนะครับ แล้วก็เอามาเคาะนะครับเคาะออก สมมติว่าฝั่งไหนสมมติว่ามีเยอะเราก็เคาะ ออกแล้วไปดูดฝั่ง อื่นต่อนะครับ ก่อนที่จะไปดูดฝั่งอื่น เพื่อให้เขาดูดง่ายขึ้น ไหนดูครับดูข้างในนะ นี่ครับเศษหินเศษทรายเขาก็ดูดได้นะครับ เมื่อกี้ที่ผมถ่าย บริเวณเบาะอาจจะไม่เห็นชัดเพราะว่า ผมจับมือถือไปข้างหนึ่งนะครับเวลาเราดูดเนี่ยจริงๆเครื่องเขาแรงนะครับ ดูดเนี่ยเราใช้มือด้านนึงเรา ไป แงะตรงรอยตะเข็บต่างๆนะครับให้เขาดูดออกได้นะครับดูดได้ง่ายเลยครับ ก็เททิ้งไปโอเคนะครับ โดยรวมทั่วไปใช้งานประมาณนี้ข้อควรระวังคำแนะนำก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนที่ คอยติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ กดติดตามเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ